เพิ่มเสียงเพิ่มกัดขึ้นไป
จ้า
เออเพิ่มเสียงเจ้าของ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ปั๊บ เพิ่มเสียงเราเพิ่มแล้วโอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ นี่ก็บริเวณบ้านพี่หนูนานะครับ เมื่อกี้คุณตาเอาผักมาให้นะครับ คุณตา นี่ก็
น้ำน้ำน้ำแกง
ครับผม เอาเลยครับ ทานมาแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตนะครับ ในส่วนของการทำรั้วนะครับ
น้ำใส่
นะ
พี่พอพี่บันนี่
ฮะ
แม่น้องสุกี้นะคะน้อง
ดูทีมงานนะครับ กำลังลุยงานนะครับ นู่นนะฮะ ทีมช่างทีมช่าง วันนี้แดดร้อนแต่เช้าเลยครับ
มันไหม้นะ ไฟแล้ว
สวัสดีครับลุงศรีครับสวัสดีครับซ่อนครับสวัสดีครับลุงลุงโอ้ฮ้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
อ๋อลูกสีว่าพี่รีสอร์ทมาบ่ไม่วะ
มาแล้วมางานเช้าตั้งแต่ตีห้าครับ ขึ้นไปกกอกนะครับ เพิ่นมีงานขึ้นบ้านใหม่ก็เลยมาแต่เช้า
เป็นงานกระชาติบ่เมื่อคืน
ไปอยู่ครับ ได้มาม่ามาเพียบเลย
อ๋อมาจักรยานสีนี้เนาะ
<laughs>
โอ้ยว่าสิไปเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ได้มาม่ามาต้มกินนะครับ โอ้สุดยอดนะฮะ
ถือว่าได้รถรถเครื่องมาแล้ว
โอ้น่าระเบิดได้มาม่าทั้งสองคนเลยนะครับเมื่อคืนพากันลงทุน <laughs> ลงทุนคนละร้อย สองร้อยครับมาม่าสิบห่อนะครับ โอ้เสาเอ๊ะเมื่อวานยังไม่มีนะเนี่ย โอ้
เล่นเท่เด้ลูกสีรีบ
เริ่มจะมีทุกวันแล้ว
ป้าลุงสีเรียบ แป๊บเดียว
ตามชาติกลัวพี่เดือนบ่น
โอ้ย่านย่านงานบ่คืบเออเพื่อนย่านบอกว่า เอ้ย
ยังพี่เดือนให้
ย่านพี่เดือนให้โอ้เร่งงานให้เต็มที่เลยคักขนาดเลยบ่ได้บ่ได้ต่างจากบริษัทเลยเด้อนี่เฮ็ดงานเร็วป่านนี้เออคือว่านี่นี่ <laughs> สุดยอดนะครับ สุดยอด ก็คือถ้าได้ขึ้นเสาแบบนี้แล้วมันงานมันเหมือนเร็วมากเนาะลุงศรีเนาะเออแต่ถ้าบ่ขึ้นเสานี่ก็สิสิซ่าคือเว้าล่ะ <laughs> อ่าอย่างน้อยๆอ่ะมีส่วนที่ขึ้นเสาแล้วนะครับ ให้เห็นว่าความคืบหน้าของงานเป็นไปได้ดีนะครับทำงานเร็วนะครับ คือได้ลากไปพุ่นครับ ไปตัดก่อนบ่อ๋อ เพิ่นต้องเอาไปตัดอยู่นู่นนะครับ เหล็กเหล็กเส้นนะครับ ได้การได้การนะครับ นี่ หล่อแบบนี้เอาก็ดีนะครับ เพราะว่าเสาในระยะยาวมันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ โอ้ แต่ละต้นนี้คือสวยครับ ข- ขนาดยังเพิ่นยังไม่ได้แต่งนะครับนี่ ถ้าแต่งแบบคือเหมือนในบ้านเขา อ่า บ้านบ่อเบียร์เขาก็ยังแต่งเสานะครับ บางทีเพิ่นหล่อแล้วมันบ่สวยเขาก็มีเอาปูนไปแต้มๆนะครับ แต้มเสานะครับ อันนี้เนียบเลยนะครับ เนี่ย ดูสีเสา ตอนนี้มีเสาสำเร็จแล้ว หกเสานะครับ หกเสา สำหรับงานการทำรั้วนะครับ ตอนนี้ซ่อนก็ลากเหล็กไปเอาไปที่สวนนะครับ เพราะว่าต้องไปตัดนะครับ โดยเครื่องตัด
ก็ไปเอาอันไก่ลูก
ก็มาอัปเดตงานกันนะครับ วันนี้ความคืบหน้าของงานนะครับ ตอนนี้มีคนงานก็มีสี่ สี่คนนะครับ ลุงศรีกับซ่อนแล้วก็ทีมงานอีกสองท่านนะครับ พากันทำรั้ว จ่อยก็มานอนอยู่นี่ จ่อยมานอนอยู่นี่ แต่เวลากินก็คือไปที่ครัวนะครับ มานอนอยู่ตรงนี้โอ้ นี่ก็สายแล้วนะ แต่แปลกนะวันนี้ อ่า ปกติทีมงานสร้างบ้านนี่แปดโมงครึ่งเขามาแล้วนะครับ นี่วันนี้หรือว่าวันหยุดเขานะครับ หรือว่าระดมกำลังไปที่ บ้านอีกหลังหนึ่งหรือเปล่านะครับ ปกติแปดโมงเก้าโมงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ทีมช่างบ้านหลังใหญ่นะครับ วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวตามติดกันนะครับ วันนี้นะครับ ว่าช่างเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีภารกิจนะครับ ในส่วนของบ้านนะครับ ต้นมะม่วงอยู่หลังบ้านนี่ก็กำลังเติบโตนะครับ ยัง ยังไม่ใหญ่ น่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็จะให้ร่มเงาหลังบ้านจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ตอนนี้พี่หนูนากับทีมงานก็แม่บ้านนะครับ ก็กำลังรับประทานอาหารเช้ากันอยู่นะครับ อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ อยู่ที่บ้านทรงไทยนะครับ ก็จุดที่ทานกับข้าวเป็นประจำนะครับ มาตามงานกันนะครับวันนี้ก็อุปกรณ์สำคัญก็คือนี่ครับลวดนะครับ ทีมช่างตัดลวดให้เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ สวัสดีครับ